มากูใส่เลย
ไม่นิ่ง
รอทำพร้อมไอ้แข่งเสร็จก็ได้
เออเห็นป่ะเห็นป่ะ
ต้องเคลียร์กันหน่อย
สวยสวย
เอาแทงด้วยไม่ยิงด้วยเพราะง่ายไป
อย่างงี้ก็ไม่เล่นเหมือนเดิมพี่
โอ้ยไม่เล่นอะไรอีก
พี่นุ๊กยิ้มจัดอะ
ไม่มันจะได้เล่นไหมพี่
อะไร
เดี๋ยวบอกวะ
พี่นุ๊กพี่อยู่นั่นน่ะ
ไม่พี่นุ๊กพี่ก็ดูก่อนพี่
พี่นุ๊กเฮียอะไรกูยืนเฉยสัตว์
ไม่ผมเห็นพี่นุกตีอยู่เลยเมื่อกี้
เออพี่นุ๊ก
คนไม่ลง
ไม่นุกอย่าเพิ่งเลื้อนก่อนดิหยุดเลื้อนก่อนได้ไหม
ลองกูตีอยู่เลยเอ้ยมึงจะเชื่อคนง่ายดิ
ทำตัวที่แบบทำประจำก่อนเว้ย
มึงเชื่อตระกูลฟิวแฟนพันห้าเฮียมึงเชื่อได้ไง
ไม่หมายถึงว่ากูก็ไม่ได้เชื่อแต่หยุดเลื้อนก่อนไงเพื่อนก็น้องมันพูดอ่ะ
เฮียไม่ทำอะไรเลยทำอะไรก็ผิด
ยอมยังอ่ะพี่
มีคนซ้ำเติมมี
อุ้ยเฮีย แม่แวนไซ
เขาพูด signature พี่ดูยังพี่นุ๊ก
พูดเหรอ
ใน TikTok
ไอ้ท้องก็เหรอ
ไม่เฉาก๊วยอะไรที่เขา signature เขาต้มอะไรอย่าง
ไอ้แวนอยู่ก่อนดิน้อง
ไม่เล่นกูว่า
มาเลยมาเพื่อน
ตีดิพี่นุก
กูยืนเนี่ยกูยืนเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่ยืนอะไรเนี่ยพี่ยังไล่ตีอยู่เลย
ไอ้เรื่องมึงยังหมุนอยู่เลย
ไหนวะ
พี่ยืนแล้วเหรอตีใคร
หนึ่ง
ไอ้จงมันมึงใช่ไหมเนี่ย
ไม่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 เล่นไม่เล่นจะเรียกไปเล่นไอ้เหี้ย
ได้เล่นไหมเนี่ยพี่พี่หลงเปิดแล้วนะ
ไอ้หลงเปิดละกูก็เปิดละไม่สนละไอ้สัตว์ไม่ได้สักที
เวงในวงเนี้ย
ไปเลยมาปืนหนึ่งปืนหนึ่งขอปืนสักตัวหนึ่ง
อะไรอ่ะ
ปาต้องมาอยู่กันปาก็ต้องมาอยู่ทีมนี้
แล้วคนนั้นต้องเป็นกูด้วยดิ
ไปฝั่งนั้นนะเอ้ยนี่ไงมีไอ้นุกปะ
เฮ้ยใครโดน
ไม่ปืนก็สับกันสิปืนก็สับกันสิยัก
อะไรนะน้องชายว่าไปสิอะไรนะ
รูปสักรูปเก็บ
ได้เอาเลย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 ครับเอาเลยไอ้จะถ่ายรูปจะดมแขนเอาเลยอยากทำแล้วก็ทำน้องเอาเลย
พี่อย่าดีกว่า
อ่าด้วยได้ไหมพี่
เอาเลยครับได้ครับขอบคุณครับเอาเลยครับเอาเลยเอาเลยทำเลยเอาเลยเต็มที่
ขอบคุณครับพี่ผมจะติดตามพี่ไปตลอดครับพี่
โอ้ขอบคุณมากครับผมมากครับขอบคุณมากครับ
พี่ทำให้ผมมาเล่นเกมนี้เลยวะพี่พี่รู้ไหมเนี่ย
เอาดี
จริงพี่ผมเคยคิดจะฆ่าตัวตายทีหนึ่ง
เงยเอาดี
จริงแล้วผมไปเจอไอ้คลิปที่พี่ไปคุยไอ้คุยโม้ปะที่พี่ไปคุยกับพวกพี่
อ่ะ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 
นั่นแหละผมเจอเจอคลิปพี่ผมเลยผมเลยคิดได้พี่
อ่ะ ดีแล้วน้องชีวิตมันต้องลุยต่อเว้ยมันก็ชีวิตมันก็ปัญหาเยอะมันก็มีกับมีกับอะไรหลายๆอย่างมากมายเว้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วคนที่เขาฝืนลุยต่อทุกคนมันมีภาระหมดเว้ยอย่าไปยอมแพ้ชีวิตเว้ยน้อง
มาพี่ผมเคยแบบ ไม่รู้ว่ามันตอนนั้นชีวิตมันมันตันอะแล้วพอทีมาเห็นพี่แบบเฮียคนที่แย่กว่าเราก็มีเขายังสู้มาได้เลยทำไมเราจะสู้ไม่ได้
ใช่ คนเราทุกคนมันมีช่วงช่วงเวลาของตัวเองเสมอเว้ยถ้าเกิดมึงอดทนรอถึงวันนั้นได้อะมันมีช่วงเวลาของตัวเองเสมอเว้ยงั้นอย่าไปยอมแพ้กับอุปสรรคในชีวิตเว้ยมันมันเล็กน้อยมาก
จริงผมจะติดตามพี่ไปตลอดครับพี่
ได้เลยน้องชายขอบคุณมากครับผมมากครับผมมากครับผมมากครับ
ผม
ครับเอาเลยเอาเลยทานจะยังได้ไหม
ไปแล้วครับพี่
ครับโชคดีโชคดี
ชักลูกโหดจั
ฝั่งเรามีปืนป่าวะ
ปืนปืนหลังปืนหลังปืนหลัง
คือมันถ้าว่ามันเหมือนเหมือนเหมือนเป็น character อนิเมะชักชักแม็กใช่ป่ะ
สวยไอ้ตรงตี
เฮ้ย
ไอ้ตรงตีไรเขาเหลือคนเดียวแล้วมันทำอะไรได้
เอาดี
กูแทรก
ว้าวดีโมได
พี่จง
พาไปเลย
กูชุบมึงกูชุบมึงกูชุบมึง
สวยสวย
เอ้ย
เอ้ยกัดเขากัดปล่อยกูตายเลยเว้ยเขา
ไม่ได้บังเอิญนี่หว่า
อย่ามีใครซ้ำพี่บังนะปล่อยปล่อยพี่บังนอนนะ
ไอ้เหี้ยไม่ได้บังเอิญนี่หว่าเมื่อกี้
อย่าไอ้กายอย่าทำพี่บัง
เมื่อกี้ยอมยอมยอมแต่ว่าอยากดูว่าโดนทีอยากรู้ว่าบังเอิญเปล่าของจริงนี่หว่า
ชูมิพริชูมิพริ
ตรง
แม่มาเฮ้ยไป
พี่บังผมโดนซ้ำพี่บังตายดิโหลนโหลน
จงเฮียกูคิดว่าวิ่งมันจะชุบกู
ฟ้าติดเหล็กฟ้าวิ่งหมด
นี่มีชุบด้วยเหรอวะ
ดี
ครับ
ชุบมึงก็ได้ น้องเมื่อกี้เป็นอะไรตายอ่ะพี่
ไหนเขาลองทีดิไอ้จอยยิงกูดิจอยยิงกูดิจอยยิงกูดิไหนขอดูทีดิปุ๊กวะปุ๊กจัวเด้มาดิมาดิกลับมาดิมาดิมาดิชัดแล้วชัดแล้วชัดแล้วปุ๊กเหรอ
ปุ๊ก
หลอกให้ขวัญเสียเมื่อกี้แม่ลงทีจะตายเลย
พี่มาทำพี่เรื่องผมก็ไม่โอเคเหมือนกันนะ
ไหวชิว
ผมก็ไม่ได้
เฮ้ยเอ้า
เอ้าพี่
เฮ้ย บางตาย
ที่ที่โคตรเหี้ยเล่นเป็นเชื้อชาติไปไปล้ออะไรไปบังตายบังตายให้มันดีๆนุกให้มันเหมือนคนอื่นเขาเล่นกันมึง
เอาหน่อยพี่เรื่อง
โดนดราม่า
ให้มันมีดราม่าให้ได้แล้วมึงนี่เนาะมันเป็นเป็นโรคอะไรวะ
เรื่องผมสามารถพี่เรื่อง
พี่ซีโร่โดนซ้ำพี่ซีโร่
เดี๋ยวจะโดนซ้ำซ้าย
พี่ซีโร่ขวาขวาขวาพี่สวยสวยสวย
พี่พี่พี่เฉินพี่เฉินผมล้มโอ้โห
โดนกู
เฮ้ย
สวยพี่สวย
กายหลบ
สวย
เอาดี
เฮ้ยโจโดนซ้ำโจโดนซ้ำ
โอ้โหเยอะไปหมด
ตายหมด
กายใช่ไหมกายเมื่อกี้เมื่อกี้คือคือแบบว่าคือทิกเหรออันนี้เหลืออะไรกายน้อง
โอ้โห
หมดแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้กายไม่ฟุก
แม่กูเริ่มไม่ใช่แล้วเฮียแล้วกูล้มนี่นรกแน่เฮียนี่กูล้มกูชิบหายเลยเนี่ยมึงเล่นกันอย่างเงี้ย
เป็นอะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะ
แพ้แล้วก็แพ้แล้วดิ
ทำไมอ่ะ
กูจอยงี้อย่างงี้หมายความว่าปืนเราห้ามล้มเลยนี่หว่าถ้าล้มอย่างงี้เรียบร้อยเลยเว้ย
พยายาม
ฉีหน้าเหิน
ไม่จบ
อ่ะว่าไง
วันนี้คุณต้องทำอาวุธให้ผมแล้วนะครับ
เอาแล้วไง
อาวุธอะไรวะไม่ได้ยินเลย
ได้โอเคไม่เป็นไร
อาวุธอะไรวะ
ไม่จ่ายเงินผมไม่จ่ายให้แค่นั้นแหละ
ก็เดี๋ยวคุยในเกมไงก็เดี๋ยวค่อยคุยในเกมไงเออคุยในเกมฟรี
พูดพูดไม่พูดให้เข้าหูหน่อยได้เปล่าพูดให้เข้าหูหน่อยได้ไหม
พูดได้อ่าให้พูดเข้าปากไงไอ้เหี้ย
พูดเข้าหูหน่อยวันนี้มีโชว์แมทด้วยว่ะ
ได้ชาวแบบเพื่อน
ตัวหลังให้หน่อย
มานั่ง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 
ไม่นะ
ได้
มึงทำอะไรเสร็จกูแข่งเสร็จก็น่าเจอพอดี
เฮ้ยไม่ใช่ไม่โดนกูแทงโดนที่ไหน
นี่ไงทะลึ่ง
เดี๋ยวกูเองตะโลชากูเอง
เอาเองนะ
กายกูตกน้ำไม่กาย
ของหวานนักกอล์ฟเลยโลชาเนี่ย
ไปซะไปซะตามฟันกูไม่เลิกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตามตัวกูด้วยเดี๋ยวตามหัวกูเฮ้ยเฮ้ย
โจไหวนะ
พี่เฉินยิงหน่อยพี่เฉินยิงหน่อยพี่เฉิน
เฮ้ยเฮ้ยตกน้ำไอ้เหี้ย
กายกาย
ตายตาย
ผมมาช่วย
เฮ้ยหลง
พี่จิโร่ชุบหน่อย
ได้
โอ้โหวิ่งมาชุบเลยของจริง
สวย
เฮ้ยปืนยิงได้ปืนยิงได้
ไอ้โจชุบโจชุบพี่นะโจชุบพี่สวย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 โจ
ชุบถ้าชุบโดนพี่เฉิน
พี่เกิดแล้วพี่เกิดแล้ว
เฮ้ยตัวไปไหน
ไอ้เรื่องก็เกิดแล้ว
รอแป๊บ
สวย
ไอ้เรื่องมึงจะโกงโกงไม่ได้นะมึงโกงในเกมต่อไม่ได้นะเพื่อน
เปินฝั่งกูวันนี้
ไหวเพื่อนไหวไหว
สวยเรื่องอะไรอ่ะ
ตัวเซฟ
แพ้แล้วเนี่ย
รีบไปเหรอพี่ฮัลโหล
เรื่อง
พยายามเล่นกับระยะเพื่อนวันนี้
มึงแข่งมึงทำอะไรเสร็จกี่โมงวะ
น่าจะทุ่มกลางกลางเพื่อนน่าประมาณทุ่มทุ่มครึ่งป่ะวะไม่แน่ใจ
พี่ไปดักรอแลนอ่ะพี่พี่
เปล่าเปล่าไม่พี่พี่พี่มีแข่งแรกเหมือนกันวันนี้น่าจะเข้าดึก
เอ้ยไปกี่โมงนายโบ๊ทเราเริ่มทุ่มหนึ่งน่าจบมาสองทุ่มใช่เพื่อนแต่วะสองทุ่มปะวะ
น่าโดนสวนปะ
ผมผมรู้แล้วไอ้สนับตัวตลก
จอน
ๆไม่แกแกก็ไปเคลียร์อะไรเรียบร้อยก่อนในเมืองอ่ะเดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเพื่อน
โดนสวน
เอฟหนึ่ง
ปะ
พี่เรื่องสนับคู่บุญผม
พี่นุ๊กอยากโดนสวนมาพี่นุ๊ก
เอฟสอง
ไม้มันกี่ตัววะเนี่ย
เฮ้ยคุยมันจะเต้นวิ่งมาแล้วเว้ยโอ้โหไปแล้วมั้งเนี่ยกูว่า
มาแล้ว
กลัวอะไร
โอ้สนับได้อย่างนี้
เอ้าสวยรอดหนึ่ง
ไม่เมนได้ไงวะ
โอ้โหตัวแรกว่าวแต่ตัวสองไม่ว่าว
ต้องการด่วนต้องการ
กูช่วยแล้วหลงเพื่อน
พี่โดนยิง
พี่โอ
ไฟบ๊อบ
เอ้ย
โดนยิงน้อง
มาช่วยช่วยเชี่ย
แตกได้ทีเดียวเว้ย
เนี่ยกูว่ามันเริ่มไม่สนุกว่ะถ้ามึงสับกูอย่างเงี้ยทีเดียวกูล้มแล้วกูตายเลยอ่ะเว้ยเฮียกูว่าไม่ไม่สนุกแน่ๆเลยว่ะ
ไอ้เหี้ย
กูกำลังคิดอยู่เนี่ยว่ามันต้องปรับออกไหมหรือว่า
ไม่ผมว่าไม่ไม่แบบออก
เดี๋ยวค่อย
ไม่ไม่ไม่กูว่ามันมัน
ค่อยไปคุยกับไอ้โบ๊ททีหลัง
เออค่อยไปคุยกัน
ไอ้โบ๊ทว่าไงวะ
ว่าจริงๆก็ไม่น่าปรับออกนะถ้าถามกูเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นเทคนิคส่วนตัวแบบว่ามัน skill play อะ
แต่อีสปอร์ตอะอีสปอร์ตไม่น่าปรับอยู่แล้วอีสปอร์ตไม่น่าปรับ
ในเมืองอะพี่มันเหมือนในสองนะ
แต่ในเมืองเนี่ยกำลังคิดอยู่คือที่แบนบอกมันก็มีเหตุผลอยู่แต่คือกูว่ามันก็แค่เหมือนแค่ซื้อเวลาเร็วขึ้นเข้าใจป่ะสุดท้ายแล้วเวลามึงเจอปืนกดกับอาวุธหนึ่งคนไงมันก็ตายไปอยู่แล้วป่ะ
ใช่ถูกถูกถูกเปอร์เซ็นต์ตายเยอะเปอร์เซ็นต์ตายเยอะเวลาเจอแบบว่ากดแล้วอะเปอร์เซ็นต์ตายเยอะ
ตัวยืนทำบั๊กเหรอเฮ้ยมึงทำเป็นเหรอเฮ้ย
อะไรวะเฟียวว่าเฟียวว่าเฟียวเพื่อน
เฮ้ย
เดี๋ยววะ
ยาบั๊กที่ตัว
ให้เพื่อนแล้วมึงตีกูทำไมเนี่ยเออเจ็บแม่กูระวังไอ้เหี้ยตัวนี้ไอ้กายสองตัวจะตีกูทำพ่อมึงเหรอเออไอ้เหี้ยกูระวังมาสองคนก็บุ่นพออยู่แล้ว
เหี้ยที่ปากดี
ไอ้สัตว์นี่
ไอ้ที่โจงนี่มันล็อกแต่กูนะไอ้สัตว์
ไม่คิดว่าตัวเองฟรีบ้างเหรอวะ
เหี้ย
เหี้ย
ไม่ไม่คิดว่าตัวเองฟรีบ้างเหรอ
เฮ้ยไอ้โจงข้างใครเด็กเหี้ย
ผมมองความเป็นจริงก็พี่กากพี่ก็ตายเว้ย
อย่าว่านุกอย่าว่านุกเดี๋ยวเพื่อนออกตัวอย่าว่านุกเดี๋ยวเพื่อนออกตัว
ด่าคนอื่น
ตัวให้ตระกูลฟิลแฟนพันห้าไอ้สัตว์
เอ้ยอย่าว่านุกเดี๋ยวเขาออกเดี๋ยวมันมีคนออกตัว
กูกูหมดแล้วกับมันอ่ะ
มึงตัวล้วนเลยหมดคุยหมดพ่องอะหมดเฮียอะไรสัตว์ ยัดแม่ตัวเลื้อนเลยมึงไอ้สัตว์สันดานหมดคุยเลยหมด
ตัวเลื้อนไอ้ควาย
ไอ้เฮียแม่ตัวเลื้อนไอ้สัตว์
เมื่อวานนี้มีแค่ผมนะที่ช่วยพี่ได้กลับแก๊งอะ
เฮียสัตว์เลื้อนยัดแม่มาหมดคุยเลยหมด
เยสโดเยส
เดี๋ยวเงินมึงอะหมดยัดแม่จากค่าปรับไอ้ควาย
ล็อก
สัตว์
เอ้ยใส่ก่อไป
มันไส้ที่จงไรสัตว์
เออ
ไอ้นี่ปากดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เหี้ย
อะไรพี่เรื่องปะ
สวยสวยสวย
สวยอะไรมึงเด้งเหี้ยอะไร สัตว์
เอาพี่ เขาเป็นหัวตระกูลนะ
มีแล้วแต่ดีไม่พอ
เฮ้ยแซม
จะเสือกไอสัตว์มึงด้วย
เขาต่อยกูไม่หยุดแต่เขามึงไปช่วยเขา
อะไร
ผมไปก่อนละ
อะไร
ไป
ล้อเล่น
พี่นุ๊กอย่างนิ่มอ่ะไอ้เหี้ยสวน
ตัวให้เข้าห้องแล้วคนแข่งอ่ะ
มึงอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยตัวที่พูดไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโลนอยู่ไหน
พี่ผมต้องเข้า
เหี้ยนี่นอนดูไอ้สัตว์ไหน
แน่แน่
เอาเพื่อนเทปกูอะไหล
ปล่อยพี่หน่อย
เจอตัวละอะไร
เฮ้ยอะไรครับ
ไปไหนสัตว์
เดี๋ยวพี่
ไป
ไปไหนสัตว์
เดี๋ยวขอที
คุณนี่
มึงเบรกเว้ยถ้ามึงแทงขนาดนี้มึงเบรก
ครับผมกำลังใจเลยครับเดี๋ยววันนี้ดูพี่พี่แข่ง
ตอนแรกกูนึกว่าพลาดไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมไปย้อนดู
เฮ้ยอะไรวะไอ้โดนปิดไมค์ดิ มาดูพี่พี่แข่งอะไรมึงไอ้เหี้ย
เฮ้ยแล้วเป็นไรอ่ะพี่
แล้วว่าโจเฟียวว่ะโจเฟียวว่ะเฟียวว่ะเฟียวว่ะ
ดังว่ะเฮ้ยไอ้พวกแข่งสามทุ่มอ่ะพี่กูแข่งทุ่มนึง
เฟียวว่ะ
นี่อพยพ
อะไร
ไงโลกไงมาแทงพี่ยากเว้ยน้องเดี๋ยวนี้
อพยพไรไอ้ไอ้แก
พี่ยาก ยากแล้วยาก
ไอ้แก
ยาก
ไอ้แก
ไอ้เหี้ยไม้นี่โง่จริง
ตามน้องที่เหลือนะเดี๋ยวเขาให้เข้าห้องแล้วอ่ะเดี๋ยวส่งไอดีให้
โอเคเพื่อนรู้แล้ว
ที่ผม
เออ
อย่ามั่วซีโร่อย่ามั่วทรงซีโร่
แล้วใครใครมันต้องมีคนแทนเทนหนึ่งคนนะเพื่อน
มีมีมีหาไปแล้ว
พี่เล่นมาไม่ใช่เหรอพี่
เมื่อกี้พี่เทนมาหน่อย
เออเหมือนมันจะไม่สะดวกเล่นเปล่าวะจากที่ที่คุยคุยมาเมื่อวาน
คุยกูแล้วคุยแล้วให้คนอื่นแทน
เออมันไม่สะดวกเล่นไม่สะดวกเล่นต้องเอาคนอื่นแทน
ปิดปิดปิดจอตอนเข้าวันนี้นะอย่าให้เห็นไอพี่นะ
โอเค
เรื่อง
อันนี้เข้าเลยเหรอ
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยตาม
อ้าว
เออเราตามคนก่อนไหมเพื่อนเพราะนี่มันขาดเยอะอยู่นะ
ก็เข้าไปก่อนแล้วก็ตามคนไปไง
อ่าสกอตหนึ่งแล้วก็ใครอีกหนึ่งคนวะ
พี่เกียร์
เกียร์เออใช่
เฮียตื่นเต้นว่ะ
พี่เกียร์พี่เกียร์
แล้วพี่เกียร์
เฮียเราจะได้แข่งจริง
ด้วย
เฮียตื่นเต้น
ไอ้บอลแหลมอะไรพี่เกียร์
เออแต่ดูแลเผื่อๆได้แทนในเกียร์ด้วยคนมานี่
โจไง
เมื่อเช้านี้เล่นทำจีนตั้งแต่
โจอยู่
เก้าโมงมั้ง
พี่ตามให้ล้อม
ได้เปล่า
พี่ตามให้พี่ตามให้ล้อมสักครู่
เจโคเท่
เนาะเก้าโมงอ่ะพี่น่าจะตื่นนะเอาจริงอ่ะ
ให้โตได้
พี่โจอยู่พี่โจอยู่
ผมตามพี่ก๊อตเอาผมตามพี่ก๊อตนะ
เออตามก๊อตไป
เอี้ยไปวัดก็วังเว้ยเฮียเฮีย
พี่ก๊อตตื่นแล้วนะ
เฮียเนี่ย
ตื่นนานแล้วพี่ก๊อตอะรู้สึกน่าจะทำอะไรอยู่
อ้าวไอ้ไอ้ไอ้เฟิร์สอะเฟิร์สหลับเหรอ
เฟิร์สน่าจะหลับ
เฟิร์สเฟิร์ส
ไอ้บอกบอกมันว่าให้มันเข้าเช็ดด่วนเลยตอนนี้บัตรนาวพี่แบงค์บอกโอเคครับเยี่ยมมาก
กูใส่ชุดอ่ะไอชุดนี้คือชุดของทีมเราเหรอน่าใช่นะอันเนี้ย
ดีนะ